พบกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง
ไฮโม3499นะคะ
อยู่กับช่อง Army Channel ด้วยนะครับ เราจะมากิน
ASMR มาม่านะคะ
นี่นะคะ ที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
เราทำแบบให้มันมีเสียงนะคะ โอเค เริ่มเลย
เอ้ยเอ๊ะอึ๊บ กว่าจะได้กินกัน น่าเกลียดจังหนูอ่ะ น่าเกลียดอ่ะน่าจะชู่เลย ชิม ขนมหก ขนมหกใส่กันเลย
ถอย คือพร้อมกันพร้อมกัน
เรียบร้อยเลยค่ะ หกเต็มพื้นเลย จะได้หยิบขึ้นมาดีกว่า หยิบไม่ได้ต้องใช้ช้อนดีกว่า
อยู่ใช้ซ่อม แต่สอนให้หมดเสีย
อร่อย นี่นะคะ มาม่า เอาเกิดกันใกล้ๆเลยนะ เค็มอ่ะ
ไม่ใช่เครื่องสั่นนะ
โทรศัพท์เธอ
บ่แม่น
โทรศัพท์ใครล่ะ เราไม่ใช่โทรศัพท์เราไม่ใช่แบบนี้อะ
ของกันมันไม่ขึ้น ของเขาบ่ขึ้นภาพขึ้นเด้อ
โทรศัพท์มึงอะไรแต่ว่ามึงของมึงบ่ขึ้นภาพไปซื้อหรอ กินไป4 นาทีแล้วนะคะ เอาจะหมดจานแล้วกัน
หม่องผมโคตรเค็ม
รสชาติมันนะคะจะแบบ เค็มมาก เป็นรสหม้อทะเลอะไรนี่เนี่ย มันเค็มอ่ะ มันเป็นหม้อทะเลมันเป็น ยำทะเลอะไรอะไรอย่างทะเลแล้วก็ต้มยำอ่ะ หม้อไฟ ทะเลต้มยำนะคะ โอ้เค็ม
น้ำกินน้ำต้องเอานี่ใส่ปอมเพราะว่ามันสิไม่เสียงอึดอึดอึด อร่อย
อร่อยมากชิบหายเลยเค็มมาก
มองบ่แม่นผมโคตรแซ่บ
หันมาทางนี้ กินแล้วหกนะมึงกินมึงเจ็บด้วยนะ พอละเกม เจอไหม
นะ คำสุดท้ายแล้ว
เข้มมาก <coughs> ได้ไหม
นะไม่เพิ่งขอจะกินด้วย
เขาจะกินอยู่ วันนี้เป็นวันที่ดีเลยไม่เหมือนเมื่อวานที่เราแบบเป็นบ้าบอๆกันว่าจะทำคลิปบ้าๆบอๆแล้วก็ตัดใจที่ไม่ถูกแต่ตอนนี้ มีการตัดสินใจแล้วว่าจะทำ ASMR นะ
คลิปนี้ ก็จะจบแล้วว้าว
ก็จบแล้วนะคะก็
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเราหนูจะไป โขงเล่นๆกันนะ
ถ้าโอกาสมันเกิดใครเราจะไปแบบ ถ้าโอกาสมีกินหมูกระทะเราก็จะถ่าย เนาะ แล้วไม่หมูกระทะบานอามอ่ะ
ไม่ได้
เมษา
ค่ะ ก็ จะไปแล้วกับ ASMR มาม่ากินเล่นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้าก็ จบแล้วนะคะ ก็เจอกันในครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย